สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกันวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ประมาณ 10 โมงนะครับ นี่อยู่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งการเคลื่อนย้ายลูกอ๊อดนะครับ เอาลงไว้ในบ่อดินพี่น้องนะครับ นี่ อันนี้ผมตักไว้ทีหนึ่งนะ อันนี้คือผมเทมาทีหนึ่งเด้อ ไปเบิ่งนะครับ นี่ผมเทไว้ทีหนึ่งแล้ว นี่ วิธีเฮ็ดก็คือ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นในบ่อนี่ เคลื่อนออกมาเลยนะครับ นี่ผมจะเคลื่อนบ่อนี่ อยู่ในบ่อนี่นะ นี่ ลงไปข้างล่าง ลงไปบ่อพู้นพี่น้อง เห็นบ่พู้น พู้น เขียวๆ พู้น ลงไปในเขียวๆ พู้นพี่น้อง นี่เอาลงนี่พี่น้อง เชือกมัดให้ดีนะพี่น้อง นี่หลุดบ่ได้เด้นี่ นี่ ล็อกไว้ดีๆ แล้วนี่ คันล็อกบ่ดีนี่ พู้นลงป่าพู้นพี่น้อง นี่ อันนี้ล็อกก็ตอกหลักไว้ดีๆ นะครับ นี่อันตรายพี่น้อง เดี๋ยวมาเปิดก่อนมัน เปิดน้ำซะก่อนเด้อ นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เปิดน้ำไหลจากๆ แล้วบ่นี่นะครับ ถ่าตรงเอาเลยพี่น้อง ตรงเอาสบายสบายใจเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ ระวังตัวนี้ละดีเนี่ย มันจะลงหมดเลยพี่น้อง ต้องดีดี ครับมันหลายพอสมควรเราก็เอาไปใส่กับ เอาใส่กะละมังไว้พี่น้อง จะไว้โดนกันไว้มันสิตายนะครับ พอสมควรกับใส่กะละมังไว้คือเก่า ทั้งพี่น้องกะละมัง บ่เห็นหรอกนะครับ ระวังนี่พี่น้องยังมันขาดด้วยนี่ ขาดเรียบร้อยเลย ปล่อยตัวพี่น้อง เอาสิได้ เอามาต่อ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ พุ่น บ่ค่อยหลายพี่น้องมันตายตอนฝนตกหลายนั่นแหละ ตายมันรู้สึกตัวนะครับ ก็พอใส่อยู่ประมาณสัก เหลือบ่อละ10 โลนี่ละบ่อนี่10 โล บ่อพุ่น10 โลนะครับบ่อนี่เหลือประมาณ10 โล บ่อพุ่นก็เหลือประมาณ10 โล เป็น20 โลโลละ500ไปประมาณ10,000 ตัว เป็นลูกกบน้อยประมาณ10,000 ตัวนะครับ20 โล นะครับ อันนี้เฮ็ดเป็นลูกกบน้อยนะครับ นี่ได้ทำได นะครับ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปเลยพี่น้อง นี่ เฮาใส่นี่พอสมควรนะพี่น้อง ระวังตัวนี้นะพี่น้องระวังตัวนี้นี่ ก็ต้องออกจากกันอย่าให้แย่เขาถือ อย่าให้น้ำกระแทกเขาตัวนี้นะครับ อย่าให้น้ำกระแทกเขา ถ้าน้ำกระแทกเขาเนี่ย เขาจะช้ำนะครับ ให้น้ำมันไปคนละทางนะครับ หัวกอดกับลูกมาพี่ดูกอดนะครับ ไปคนละทางอย่าให้น้ำกระแทกเขาโดยตรงนะครับ นี่ใส่จังซี่นี่ดีเห็นมั้ย ปล่อยออกไปจังซี่เลยนี่พี่น้องปล่อยน้ำไปพุ่นแต่ว่าให้หัวกองมาทั้งพี่นี่หัวกองมาทั้งพี่นะครับ เอาง่ายๆแบบนี้ละ เห็นบ่ให้หัวไปพุ่นให้น้ำไปพุ่นให้หัวออกมาพี่นะครับ เทคนิคนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ผมนี่ไปปลูกตะไคร้ซะก่อน แต่ว่าต้นตะไคร้ปลูกหลายแล้วล่ะ พี่น้องซับเลยพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ